สวัสดีครับ พบกันวันนี้วันเช้าวันจันทร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ครูหน่องจะมาสอบทดสอบวิชาฟิสิกส์นะครับ สอบเก็บคะแนน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็กๆ มีความพร้อมที่จะสอบกันแค่ไหนนะครับ
ยูฟ่า
ยูฟ่ายูฟ่ามีความพร้อมแค่ไหนครับ
เต็มร้อยครับครู
เต็มร้อยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะ
สอบเต็มแน่นอน
อ่านะครับ เกียรติกมลพร้อมไหมพร้อมไหม
ครับผม พร้อมครับ
อ่าพร้อมนะ
ทะลุกราฟครับความรู้ผมทะลุกราฟเลยครับ
เออเราจะมาดูว่าใครจะเป็น top ของห้องนะครับ อ่านักเรียนนักเรียนเริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้อันนี้ชมหน้าผู้ทำข้อสอบได้เร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างทำข้อสอบได้ไหม
ได้ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
ได้ไหม ได้อยู่ได้ทำ
ได้ทำ
กะกะว่าจะผ่านไหม
อาจจะผ่านค่ะ
อาจจะผ่าน อืม
ผ่านไหม
เป็นไงบ้างครับไบอัน
ได้ครึ่งได้ครึ่งก็ดีครับ
ทำได้ไหม เหรอได้ครึ่งก็ดี อยากจะได้กี่กี่คะแนน คิดว่าจะได้กี่คะแนน
สิบห้าคะแนนครับ
สิบห้าคะแนนดีมากสิบห้าจะได้คะแนนโปรโมชั่นด้วยนะ
ผ่านพอผ่านพอดีเลยครับ หุย
อาเด็กชายภูมิว่าไงครับ
สิบสี่ครับ
ได้สิบสี่ สิบสี่ต้องตกนะ สิบสี่นี่คือสอบตกนะครับ
เออสิบหกก็ได้ครับ
เออ อ่ะ ละเนี่ยนะ เป็นไงบ้างเด็กหญิงมินทิรา
เด็กหญิงหน้าบาน
ไม่มั่นใจ
ยังไม่มั่นใจไม่เป็นไรสอบครั้งแรกนะครับ สอบครูหน่องครั้งแรก ข้อสอบง่ายยาก เดี๋ยวก็คอยดูกันนะครับ เราดูหน้าแต่ละคนแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง ธนวิทย์สอบได้ไหม
ยี่สิบเอ็ดแน่นอนครับ
ยี่สิบเอ็ด แน่นอนแน่นะครับ จากการสัมภาษณ์เราก็มีความหวังว่านักเรียนจะสอบผ่านกันทุกๆคนนะครับ ก็จะมาสัมภาษณ์นักเรียนดีเด่นของห้องเขาบอกว่าทำข้อสอบฟิสิกส์เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ไม่ค่อยท้อเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยท้อทำได้ใช่ไหมนึกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ทำข้อสอบฟิสิกส์เนี่ย
ก็
ตอนนี้ผมทำได้แล้วอย่างเงี้ย
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ไม่ได้
ไม่ได้ โอ้ธีรพัฒน์ธีรพัฒน์เป็นไงบ้างทำข้อสอบครู
พอได้ครับ
พอได้ใช่ไหมเออ
ครับ
จากที่เคยทำยากๆมาในตอนนี้ง่ายแล้วใช่ไหม
ยากกว่าเดิมครับยากกว่าเดิม
อ้าว อ้าว <laughs> ก็บอกข้อสอบยากกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจคะแนนกันนะครับ ว่ามีใครจะสอบทำได้บ้าง อาจจะทำถูกไม่ถูกอ่ะเป็นยังไงบ้างนำโชค
ง่ายมากครับง่ายมาก
ง่ายมากง่ายมากที่สุดดีมาก
ใช่ อาจจะได้สักยี่สิบ
เออเห็นไหม
อย่างต่ำ
อ่ะแทนคุณได้เท่าไหร่มี
แต่คุณครับ
อะไรครับ
ความมั่นใจขนาดไหนจะผ่านไหม
ให้ความมั่นใจผมให้เกินร้อยเลย
เกินร้อยเห็นไหม
เกินกราฟเลยครับ
ผมให้อย่างต่ำสิบแปดเลย
อ่าสิบแปดเลยอ้าวพวกนี้ล่ะได้เท่าไหร่
โอ้ น้อยว่ะ
มีความมั่นใจเท่าไหร่
เต็มยี่สิบ
เต็มยี่สิบใช่ไหม
มาออกกล้องเฉยๆค่ะ
เออ
ตอบข้อนี้ใช่ไหม
เต็มยี่สิบได้สอง
นะครับ อ่า ทุกคนก็กำลังจะมาส่งข้อสอบกันนะครับ ตรงนี้ส่งข้อสอบกัน อ่ะตอนนี้ก็มาเข้าห้องนะครับ จัดบรรยากาศโต๊ะสอบอ่ะทุกคนจัดห้องสอบ อ่า
วิชาแรกเหมือนทั้งหมดที่เรียนมา
ถูกต้อง มีความพร้อมแค่ไหน มีความพร้อมแค่ไหน
นิดเดียว
โอ้โห พร้อมแค่ไหน
กลัวกลัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้พร้อมแค่ไหน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหทำไมไม่ อ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็สอบนักเรียนห้องห้าทับสามก็เริ่มทยอยออกจากห้องสอบแล้วนะครับ อันนี้คือ อันนี้สอบเสร็จแล้ว มาถามความรู้สึกก่อน เป็นยังไงบ้างสอบฟิสิกส์
รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าครูวรพงษ์เนี่ยสอนดีนะคะแล้วก็แบบว่าทบทวนนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คือจำข้อสอบได้แล้ว
อืม
ก็คือแบบว่าทำข้อสอบได้ใช่
ทำได้เลยใช่ไหมอืม ดีมาก
ออกข้อสอบตรงกับที่สอนเลยค่ะ
อืม ดีมาก ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นคะแนนกันได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาบอกคะแนนกันพี่ลิวิเป็นไงบ้าง
ข้อสอบ
ข้อสอบคุณเป็นไงบ้าง
ง่ายครับง่ายมากครับ
เออ ง่ายมาก
แต่ทำไม่ได้สักข้อครับแต่ทำไม่ได้สักข้อ
เอาหมายความว่าไงเนี่ยเขาบอกว่าง่ายมากทำไม่ได้สักข้อ
ก็หมายความว่าประมาณแบบ
ฮะหมายความว่าไง แปลให้ฟังหน่อยสิ
หมายความว่า ไม่ยากครับ แล้วก็ไม่ง่ายครับ
ไม่เออ
ทำออกกลางๆค่ะทำได้
ออกกลางๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลางๆค่อน
อืม
ค่อนไปแบบไม่ได้เลย
<laughs>
ไว้ให้มากขึ้นครับ
เออ แล้วทุกทีทำอะไรไม่ฟังครู
อ๋อฟังแล้วครับทำทำหลายอย่างครับ
เออเออ อันนี้ก็เป็นแนวคิดของนักเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน เดี๋ยวรอตรวจก่อนนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าใครที่ทำข้อสอบได้ไม่ได้นะครับทำได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
ได้ได้บ้างไม่ได้บ้าง
เหรอชื่ออะไรเดชะ
ครูออกตรงเลยครับ
ฮะ
ครูออกตรงตามที่สอนเลยครับ
ครูออกตรงเป๊ะเลยใช่ไหมแต่ผมทำได้ไหม
ครับ ได้นิดนึง พอได้บ้างครับ
อืม แล้วแล้วอะไรเป็นอุปสรรคทำให้ทำที่ข้อที่ทำไม่ได้
เออผมไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขมาด้วยครับอย่างนี้
เอาเหรอ
หนักหน่อยครับจุดทศนิยมก็ลืม
จริงเหรอ ตัวเลขนิดเดียวเองนะ ตัวเลขไม่ได้เยอะเลย
ก็ลืมอยู่บางอัน
เออ ลืมอยู่บางอัน แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
พอทำได้ครับ
พอทำได้ใช่ไหม ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ จะไปตรวจข้อสอบแล้วนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาบอกคะแนนนักเรียน ครับ ตอนนี้ก็ <coughs> มาถึงบ้านแล้วนะครับ เราจะมาทำการตรวจข้อสอบให้กับเด็กๆนะครับ ว่าแต่ละคนจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ วันนี้เด็กๆทุกคนคงจะลุ้นมากเลยนะครับ ว่าฟิสิกส์สอบไปแล้วจะได้คะแนนเท่าไหร่กัน เดี๋ยวขอตัวตรวจให้คะแนนนักเรียนก่อนนะครับ